พี่น้องมากินน้ำกันแก้วมังกรสีม่วงสีม่งมวงอิดอิดเป็นตาโบอยากกินน้อพี่น้องมันเลอะเราได้พี่น้องไอซีมันน่ะสีโบสวยแต่ก็ดีนะเขาว่ามันดีหลาย mình có ăn lói không à cả đám bướm mình còn xịt Xì ơi bộ Hãy subscribe มามากินนังกันมังคนเขากะโบหมักเนาะไต่แม่พ่อนสอบกินแกวมังกรพี่น้องบ่วจะเป็นลูกสีขาวหรือสีห่วงอิดอิดอ,อันนี้แม่พ่อนกระสอบกิน สีคงทำมาสานะพี่นนองเนาะแซ่ S 1> <S 1> <S มากินน้ำกันพี่นอ้องค้ำปุ่มป่มเลยพี่นอ้องค้ำตัวป่มใหญ่ๆเลยอื้ フフリー